ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆใน Socialcam แล้วก็เพื่อนๆใน Facebook นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรก็จะมาเล่นเพลงให้ฟังนะคะ เป็น เพลงแรกที่แคทมีอูคูเลเล่นี่เพิ่งจะมาหยิบอูคูเลเล่ในรอบแบบเกือบเป็นปีนะคะ ก็ไม่ได้แบบว่าก็ไม่ได้เล่นเพราะว่า ทำงานนะคะ ก็จะต่อเล็บอะคริลิกตลอดเลยอะไรอย่างนี้ ก็วันนี้ก็มีโอกาสมาเล่นแต่ก็แบบเล่นแบบเพี้ยนๆนะคะ ก็เพราะว่า ไม่ได้ จับมานานมากนะคะ เพลงนี้ก็ เข้ากับ อารมณ์ตอนนี้เลยนะคะ ลองฟังดูนะคะ อย่าเพิ่งหัน มาได้ ไหมอยากจะแอบมองเธอชัดๆให้เต็มหัวใจอย่ามองตรงนี้ จะได้ ไหมฉันยังไม่พร้อมให้เธอรู้ว่าใคร ที่แอบมองเธอ ทุกวันไม่ยอมเจอกันใกล้ๆ เพราะฉันไม่รู้ต้องทำยังไงอีกฉันต้องทำยังไงอีกหัวใจมันหวั่นไหวเมื่อเจอเธอฉันต้องทำยังไงอีกแล้วต้องทำอะไรอีกรักเธอมากแต่ใจกลับไม่กล้าเจอ เพราะฉันนั้นรู้ใจเธอมีเขาได้รู้ว่าเราก็คงคบกันไม่ได้ไกลไม่ว่าวันนี้หรือวัน ไหนคงต้องเก็บมันอย่างนี้เรื่อยไป ได้แต่มองเธอ ทุกวันไม่ยอมเจอกันใกล้ๆ เพราะฉันไม่รู้ต้องทำยังไงอีกฉันต้องทำยังไงอีกหัวใจมันหวั่นไหวเมื่อเจอเธอฉันต้องทำยังไงอีกแล้วต้องทำอะไรอีกรักเธอมากแต่ใจกลับไม่กล้าเจอ ขอบคุณนะคะที่ทนฟัง วันนี้ก็ไปละ บ๊ายบาย